เจ๊แมนเปิดร้านเองวันแรกมือระวิง ยอดขายก๋วยเตี๋ยวกว่า 100 กิโลกรัม หลังจากที่เจ๊แมนหรือนายอธิวัฒน์เสืออินโทอายุ 31 ปีนะคะ กลับจากการปะทะเชฟคนดัง และได้กลับมาเปิดร้านบ้านน้ำลูกชิ้นคั่วกระเทย by เจ๊แมน ขายก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทย by เจ๊แมน เป็นวันแรกหลังจากไปออกรายการโหนกระแสกับคู่กรณีเชฟอ้อย เป็นกรณีเกี่ยวกล่าว ไม่มีใครได้ด่าผม แล้วเดินหายไปจากผม ผมต้องได้ด่ากลับ โดยมีสองสาวลูกมือ ช่วยจัดของและห่อให้ลูกค้ากันมือระวิงค่ะ โดยเจ๊แมนนะคะ ยกมือไหว้ขอบคุณลูกค้าที่อดใจมารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยค่ะ เจ๊แมนกล่าวนะคะว่าการไปออกรายการไม่คิดว่าตัวเองจะดังหรือจะได้รับการตอบรับมากขนาดนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และมารออุดหนุนลูกชิ้นและก๋วยเตี๋ยว ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจนเกินคาดเป็นอย่างมากค่ะทำให้ขณะนี้นะคะมียอดขายโดยใช้เส้นได้มากกว่าวันละ 100 กิโลกรัมในราคาห่อละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่นะคะจะมาสั่งจำนวนมากก็จะขอตัดให้คนละ 10ห่อเพื่อให้คนอื่นๆ จะได้ไม่รอนานค่ะ จริงๆ ต้องขอขอบคุณเจ้าของแฟรนไชส์ที่ไปซื้อลูกชิ้นมา เพราะถ้าไม่มีเขาและไปออกรายการ ก็คงไม่มีเจ๊แมนในวันนี้ค่ะ แต่ขอยืนยันนะคะว่าการขายก๋วยเตี๋ยวเป็นความตั้งใจของตนเอง เนื่องจากเมื่อมีลูกชิ้นแล้วก็อยากต่อยอดขายอะไรเพิ่มขึ้น จึงได้คิดสูตรขึ้นมาเอง รวมถึงลูกชิ้นด้วยค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แฟรนไชส์ใดๆทำเป็นสูตรของตัวเอง เจ๊แมนกล่าวนะคะ เจ๊แมนกล่าวอีกนะคะว่าหลังจากไปออกรายการปรากฏว่ามีผู้ที่สนใจต้องการซื้อแฟรนไชส์ลูกชิ้นเจ๊แมนเป็นจำนวนมากค่ะ ขณะนี้นะคะอยู่ในกระบวนการขั้นตอนการทำแพ็กเกจรูปแบบการขายเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตค่ะ